สวัสดีครับ ผมพีสีภาคครับจาก XO Autosport นะครับ วันนี้เราก็จะพาท่านมาชมบรรยากาศการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport 2023 ครับ ตอนนี้เป็นสนามที่ 5 นะครับ เป็นสนามสุดท้ายที่สนามช้าง International Circuit นะครับ ก็เรียกว่าเป็นสนามที่มีความเข้มข้นมาก เนื่องจากว่าจะต้องมีการเก็บคะแนน แล้วก็ใครที่เป็นแชมป์ประจำปีก็จะวัดกันที่สนามนี้เลยนะครับผม ในลานก็มีในงานก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับ จะมีรถแข่งจากต่างประเทศนะครับรถอย่างเช่น GR 10 010 นะครับแล้วรถแข่งที่เป็น แรลลี่นะครับรถแข่งแรลลี่นะครับแล้วรถ drift อะไรต่างๆ ที่มันเป็นรถที่หาชมได้ยากนะครับแล้วรวมถึงการแข่งขันนะครับก็จะมีรุ่นที่มีความน่าสนใจมากมาย อย่างเช่น Yaris One Make Race Yaris Ativ One Make Race ครับ แล้วก็ Altis One Make Race นะครับ ทุกรุ่น นะครับก็จะมีความเข้มข้นสูสีนะครับอย่ามองว่า One Make Race ไม่มีอะไรนะ One Make Race เนี่ยคือความสูสีใครที่ setting เก่งกว่า พร้อมกว่าจังหวะดีกว่า ก็เอาไปนะครับ แล้วก็ยังมีรถที่ใช้เชื้อเพลิงที่ทางโตโยต้าเขาภูมิใจนำเสนอก็คือ CNF นะครับหรือ Carbon Neutral Fuel นะครับเรียกว่าเป็นกลางทางด้านคาร์บอน รักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็จะมีคันหนึ่งก็จะเป็น GR Corolla ที่ท่านประธานนะครับโมริโซขับนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเชื้อเพลิง H2 Concept นะครับหรือเชื้อเพลิงไฮโดรเจนนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภาพรวมก่อนครับ แล้วส่วนเรื่องของรถเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่ออีกภาคหนึ่งนะครับผมเจอกันโอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบูธ Exhibition นะครับ ของนี่เลยครับ Toyota Gazoo Racing Festival นะครับ เราสวัสดีคุณลุงก่อนครับ คุณลุงโมริโซสวัสดีครับ นะครับ ก็เรียกว่าเป็นท่านประธานอากิโอโตโยดะนะครับ ซึ่ง มีหัวใจมอเตอร์สปอร์ตเต็มระบบนะครับ จริงๆเนี่ยบางคนบอกให้งงสรุปแล้วชื่ออะไรกันแน่เดี๋ยวโมริโซเดี๋ยวอากิโอเดี๋ยวโตโยดะจริงๆอ่ะท่านชื่ออากิโอโตโยดะแต่ว่าโมริโซเนี่ยเป็นนามแฝง เมื่อไปแข่งรถนะครับ เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยที่ท่านอยากไปแข่งรถเนี่ย ท่านประธานนารูเซนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านเนี่ยอาจารย์ของท่านอากิโอเนี่ย ปรากฏว่ามีการติงว่าเฮ้ยเป็นประธานบริษัท ไปแข่งรถไม่มันอันตรายนะ อย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าท่านก็บอกตรงว่าท่านก็ดื้อ ไปแต่ว่าก็เลยเปลี่ยนชื่อในการแข่งขันเป็นโมริโซนะครับผมโอเค ตอนนี้ก็จะมีในงานนี้ก็จะมีรถแข่งหลักๆนะครับอยู่ 3 คันนะครับเอาคันนี้ก่อนนะครับคันนี้เป็นรถ Hilux Revo นะครับ เป็นตัวแข่ง cross country นะครับ Asia Cross Country นะครับ หรือ AXCR นะครับ สดๆร้อนๆเลยปี 2023 คันนี้ก็ คนขับก็คือ เล้งมังกรไฟนะครับ คุณจรัสนะครับโดยคนขับก็เรียกว่าเป็นรถที่ ทำ R&D นะครับ ในสนามแข่งจริงเพื่อที่จะมาพัฒนาเป็นรถ production car นะครับ โดยภาพรวมอ่ะลองวนรอบนะครับ เดี๋ยวลองดูดิเขาเปิดปะวะ เปิด โซนนี่ครับโซนนี่ครับโซนนี่ นี่ก็ภายในก็เป็นรถแบบ cross country เต็มระบบมี twin meter นะครับ ด้ามเกียร์ก็ต่อสูงขึ้น เพื่อให้เข้าได้สะดวกเพราะว่าอย่าลืมนะว่านักแข่งเนี่ยไม่สามารถมาเอื้อมเข้าเกียร์หรือทำอะไรได้ทั้งสิ้น เพราะว่าถูกล็อกอยู่กับ bucket seat ด้ามเบรกมือ ก็ภายในก็เป็นลักษณะของรถแข่งเท่าที่จะมีนะครับ โอเคประมาณนี้ มี roll bar พวงมาลัย Sparco นะครับ โอเค ได้ครับ โอเค ไปถึงปุ๊บ แล้วก็เราก็โผล่มาตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็โฉบมาตัวนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เจ้า Hilux GR Sport นะครับ สเปคออสเตรเลียที่จะเอาเข้ามาขายไทยปีหน้า ซึ่ง detail ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างมีอะไรที่อัปเกรดอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราอันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันในจะเลยมีเทปแยกนะครับ เป็นรีวิวแยกต่างหากเนาะไปแล้วก็นี่เราก็มาคันนี้ต่อเลย ตัวนี้ครับก็จะเป็นรถ drift นะครับ เป็น GR Corolla ที่ วางเครื่อง 2J นะครับ ก็ไป drift โชว์ในงาน Toyota อะไรที่บางนามาแล้วนะฮะ สเปคก็เป็นเครื่อง 2J นะครับ HKS 3.4 Stroker Kit Turbo HKS GT 75100 BB นะครับผม อื่นๆก็ไม่มีราคาก็มีแรงม้าประมาณ 900 นะครับ คือด้วยความที่รถมันมีทรงอยู่แล้ว นะครับ ก็ทำออกมาก็รู้สึกว่านะดูมันโหดดีนะครับ ก็เป็นรถ drift เป็นรถ drift โชว์นะครับ แล้วก็มีการ drift ในรายการ Formula Drift Japan ด้วย นะประมาณนั้น คันนี้ก็เป็น Toyota GR Yaris Rally 1 Hybrid นะครับ ก็จะเป็น มีการเอาระบบไฮบริดเข้ามาผสมนะครับ เป็นรถที่ท่านประธานโมริโซนะครับ เอามาขับโชว์ในงานนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ท่านก็แสดงความสามารถนะว่ารถที่เป็นรถแรลลี่สไตล์โยงๆแบบนี้แล้วจะมาขับแบบ gymkhana แล้วโยน drift ไป drift มาเนี่ย ซึ่งบอกตรงว่ามันไม่อาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนกับการขับรถ drift แบบปกตินะครับ แต่ท่านประธานก็พิสูจน์เห็นแล้วว่าโอเคทำได้นะครับ คันนี้มีเครื่อง1,600นะ1,600 direct 500 ม้าครับ คือสเปครถแข่งเนี่ยก็จะบอกว่าเกิน500 ม้า แรงบิดเกิน 500 นิวตันนะครับ ก็จะประมาณนี้ช่วงล่างก็เป็นช่วงล่างแบบแรลลี่เต็มระบบ โอ้ยโช้คแม่งโคตรใหญ่เลยว่ะ ครับ โช้คแม่งใหญ่เท่าเกือบเท่าต้นขา นะครับก็เป็นรถที่สร้างพิเศษมาเพื่อการแข่งขันนะครับผมเราก็ดูรอบๆเนาะ คือตัวเนี้ย GR Yaris ตัวนี้ก็คือเป็นรถแข่งมาก่อน นะครับแล้วก็พัฒนาต่อยอดมาเป็นรถบ้านนะครับตอนนี้รถบ้าน GR Yaris ตัวนี้ก็เรียกว่าได้รับความนิยมมากเพราะว่าหนึ่งเราเป็นรถที่สวดทรงสวยกระทัดรัดมันล่ำๆเดียแล้วก็ขับสนุกมากแม้มันอาจจะไม่ได้แรงเร็วเหมือนซุปเปอร์คาร์ นะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็คือชอบรู้สึกว่ามันขับสนุกขับมันตอบสนองดีขับสีด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้ทำให้ตอนนี้ก็ตอนแรกๆก็คนไทยบอกแพง2.6 ล้านโคตรแพงเลยแป๊บเดียวเกลี้ยงนะครับผม โอเคไปเดี๋ยวไปดูส่วนต่อไปกันครับ โอเคครับตัวนี้ก็จะเป็น Toyota Prius นะครับ ตัว 24 Hour Le Mans Centennial GR Edition นะครับก็จะเป็นตัวแต่งแบบ ที่ใช้เรียกว่าถอดแบบมาจาก GR 010 Hybrid นะครับที่เป็นตัวแข่งเลอมังที่ได้แชมป์2ปีซ้อนนะครับตัวนี้เนี่ยสังเกตดูจุดเด่นก็คือล้อนะครับล้อเนี่ยก็จะใช้ลายเดียวกับตัวแข่ง GR 010 เลยนะครับผม ก็เรียกว่าได้สืบทอดภาพลักษณ์ของ GR 010 มาเลยนะครับผม ล้อเนี่ยก็จะเป็น ของเรนะฮะ ยาง 2 3 5 50 18 นะครับ ไฟหน้า ก็จะเป็นแบบ multi นะครับก็จะเป็นเหมือนไฟรถแข่งครับเป็นข้างละ4หลอดนะครับรวมเป็น8ดวงนะครับสว่างโคตรๆมีแผ่น diffuser หน้าหลังสปอยเลอร์หลัง canard หน้า canard หลังสปอยเลอร์หลังโอ้ยมาครบนะครับดุดัน นะครับผมส่วนเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยก็น่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นการ modify อะไรก็น่าจะเป็นสเปคเดิมเน้นความสวยงามมากกว่า ไปครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูพูดถึงตัว GR 010 แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูตัวแข่งตัวจริงกันดีกว่านะ โอเคตัวนี้คือตัวแต่งตัวนู้นก็เป็นตัว standard นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูตัว standard เทียบกัน คือ standard ก็จะสวยหรูไปอีกแบบหนึ่ง แต่จริงๆแล้วผมมองว่ารถโตโยต้าสมัยใหม่เนี่ย ก็เป็นรถที่ออกแบบมาแล้วมีความทันสมัยสูงมากนะครับไม่ดูแล้วเป็นรถลุงน่าเบื่อมาแต่ก่อนแล้วนะครับก็น่าเสียดายเนาะที่ โตโยต้าประเทศไทยไม่เอาเข้ามานะครับแต่ก็อาจจะต้องเป็น grey market หรืออะไรก็ตามนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ดูแล้วมันแบบมันสปอร์ตดีอ่ะมันคือ Prius เนี่ยแล้วแต่ก่อนเราคิดว่ามันรถแบบรถพ่อบ้านแม่บ้านนะครับแต่ตอนนี้คือ ไม่รู้จะพูดไงสวยก็ดูเอาแล้วกันครับสวยจริง อันนี้ครับรถแข่ง Toyota GR 010 นะครับเป็นรถแข่ง Endurance เลอมัง 24 ชั่วโมงนะครับก็ถามว่า Endurance เลอมัง 24 ชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็นรายการแข่งที่เรียกว่ามีระยะทางยาวนะครับภายใน 24 ชั่วโมงนะครับแล้วเป็นรายการแข่งเรียกว่าเป็นตำนานเลยดีกว่า แล้วรถที่ผ่านรายการแข่งอันนี้ได้เนี่ยคือถือว่าคุณสุดยอดแห่งความทนทาน นะคันนี้ก็จะเป็นรถที่เรียกว่าเป็น Racing Hybrid ก็ เลอมัง Endurance นะครับการแข่งขันเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้น้ำมันเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าคุณใช้น้ำมันน้อยแล้วคุณวิ่งเร็วขึ้น คุณใช้ การเข้า pit น้อยลง เติมน้ำมันน้อยลงนะครับคุณก็ได้เปรียบในการแข่งขัน แล้วก็เลยใช้ระบบไฮบริดเข้ามาช่วยนะครับ คันนี้ก็ชนะ World Endurance Championship นะครับ 2 ปีซ้อนนะครับ ปี 2021 และ 22 นะครับผมก็ โดยภาพรวมเนี่ยรถคันนี้คือบางคนบอกว่าทำไมไม่ล้างมาก่อน จริงๆแล้วเนี่ยคือสภาพผ่านการแข่งขันมันจริงๆจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีรอย คราบสกปรกมีรอยแมลงรอยยางหรืออะไรต่างๆนะครับคันนี้ก็คือให้เป็นบรรยากาศที่เรียกว่าแบบให้รู้ว่ารถคันนี้คือรถที่แข่งขันจริงนะ ไม่ใช่รถ mock up นะครับผมนะครับสเปคก็จะเป็นเครื่องยนต์ V6 Twin Turbo นะครับ วางกลาง นะครับ3,500 ซีซี680 แรงม้านะครับ เป็นรถแข่งที่แรงม้ามากนะครับ และเป็นระบบไฮบริดด้วย นะครับ ก็แรงด้วยแล้วก็ใช้ไฮบริดมาช่วยในการอัตราเร่ง แล้วก็ช่วยในเรื่องของความประหยัดครับ อย่างที่บอกว่า endurance เนี่ย ถ้ายิ่งสิ้นเปลืองมากเนี่ยคุณก็ยิ่งเติมน้ำมันบ่อยก็เสียเวลานะครับผม อันนี้ก็เป็นโกคาร์ทเครื่องยนต์ไฮโดรเจนนะครับ ก็ตอนนี้โตโยต้าเนี่ยรุกหนักเรื่องไฮโดรเจน เพราะว่าไฮโดรเจนเนี่ยตอนนี้เนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ยก็ผลิตได้จาก เศษอาหาร แล้วก็มูลไก่ หรือวงเล็บว่าขี้ไก่นั่นแหละครับ อันนี้ก็ใช้เครื่องยนต์ยามาฮ่า ไม่ต้องงงครับ เพราะว่าทางโตโยต้ากับยามาฮ่าเนี่ย จอยกันมานานแล้ว สังเกตนะครับว่าถ้าเป็นยุคเก่าๆเนี่ย จะสังเกตว่าเครื่องโตโยต้าจะมีโลโก้ยามาฮ่าอยู่ นะครับบนฝาวาล์วนะครับ ก็คือยามาฮ่าเป็นผู้ออกแบบฝาสูบให้กับโตโยต้านั่นเองครับผม ก็เป็นการเอาเทคโนโลยีจากตัวแข่ง GR Corolla H2 Concept นะครับมาพัฒนาใช้กับโกคาร์ท โอเคครับนี่ Toyota Vigo นะครับกระบะมหาชนนะครับคันนี้ นี่ครับเห็นเสียบอย่างนี้รู้แน่ๆครับ เครื่องดีเซลไม่มีละเป็นไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไป สอบถามผู้สันทัดกรณีดีกว่าครับทางทีมงานมาให้เขาอธิบายสั้นๆนะครับว่าโปรเจกต์นี้เกิดมาเพื่ออะไร สวัสดีครับผม
ก็ก่อนอื่นผมสุพนัทนะครับจากบริษัท Toyota Tsusho Thailand นะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยทางเราเนี่ยมีการจัดทำตัว BEV Conversion ตัวนี้ขึ้นมานะครับเหตุผลหลักๆเลยเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยในประเทศไทยเรานะครับเรามี เป้าหมายจุดมุ่งหมายที่จะบรรลุ carbon neutrality ปี 2050 นะครับทางกลุ่ม Toyota เองนะครับเราก็มีการโชว์ตัว Revo ที่เป็น BEV มาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยรถที่เป็นรถเก่า เนี่ยโดยเฉพาะรถกระบะนะครับมีมากถึง 7 ล้านคันนะครับแล้วก็พวกรถที่เป็นรถที่มีอายุมากกว่า 10 ปีนะครับยิ่งไปกว่านั้นเลยมีมากกว่าถึง 4 ล้านกว่าคันตรงนี้เป็นผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมมากเลย ก็คือเป็นการปล่อยคาร์บอนซะเยอะนะครับเราก็เลยมีการจัดทำตัว prototype car ตรงนี้ขึ้นมานะครับซึ่งเราเอารถตัว Hilux Vigo นะครับปี 2012 นะครับเอามาถอด engine ออกนะครับรวมไปจนถึงถอดพวกtransmission system ทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนเป็น component ที่เป็น EV ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เป็นรถไฟฟ้า 100%นะครับผม
แล้วพวกอย่างเรื่องระบบส่งกำลังอะไรพวกเกียร์เกอร์ใช้อะไรครับ
ครับ ปัจจุบันนะครับเราใช้เป็นตัว motor drive อย่างเดียวเลยนะครับผม
อ๋อ
ครับ แล้วก็เนี่ยคันนี้เนี่ยเราใช้แบตเตอรี่ไซส์อยู่ที่ 41.5 กิโลวัตต์อาวนะครับเหตุผลที่เราใช้ตัวนี้เนี่ยเพราะเรามองว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าประเภท
ครับ
last one mile นะครับก็คือเป็นการขนส่งระยะสั้นนะครับซึ่งกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยมีการขับขี่ที่ประมาณ 200 กิโลนะครับก็จะเหมาะสมกับแบตเตอรี่รวมไปถึงตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยเราก็คำนวณในถึงเรื่องของน้ำหนักนะครับเพื่อที่ให้รถเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากับรถก่อนที่เป็น ICE นะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราก็ยังมีการปรับให้ weight distribution ของแต่ละล้อเนี่ยมันเหมาะสมเหมือนกับรถคันเก่าทำให้ feeling การขับขี่ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักครับผม
โอเคเดี๋ยวขอดูภายในหน่อยครับ
เชิญครับเชิญครับ
คือจริงๆที่ขอดูภายในไม่ใช่อะไรครับผมอยากจะรู้ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ครับ ครับผมก็จะเห็นนะครับว่าในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ combination meter ด้านบนนะครับเราจะเป็นในส่วนของที่เป็น electric ในตัว combination meter แล้วนะครับ ชุดเกียร์นะครับปัจจุบันเนี่ยเราเอา transmission ออกนะครับเราเปลี่ยนเป็น motor drive แทนครับผมก็จะไม่เหมือนกับรถคันเดิม ที่เหลือส่วนอื่นๆเนี่ยจะเห็นว่าเราพยายาม keep อย่างเดิมนะครับเพื่อที่จะทำราคาให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าเรา conversion เป็นไอตัวไฟฟ้าเนี่ยครับใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
ปัจจุบันต้องบอกว่ายังเป็นในรูปแบบของ prototype อยู่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเรายังไม่สามารถทำเป็น mass production ได้ราคาก็ยังค่อนข้างสูง
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังมีแผนที่จะทำเป็น mass production ต่อไปในอนาคตครับผม
ประมาณได้ไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ครับผม
<laughs> โอเคแต่ว่าก็ต้องรอนะประมาณปีจะออกได้ประมาณปีไหนครับ
<laughs> ครับผม จริงๆการศึกษาทางธุรกิจเราเล็งไว้ว่าจะสำเร็จภายในปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นก็อาจจะเป็นช่วงปีหน้านะครับผมก็เป็นความคาดหวังครับ
ครับ ครับผม ได้ครับได้ครับโอเคก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
แต่นี้แหละก็คือรถที่หลายคนรอคอยนะเป็น Hilux Champ ก็จะเป็นรถกระบะที่มีพื้นฐานจากตัว IMV 0นะครับตัวนี้ก็ ทรวดทรงเนี่ยเอาจริงนะ มันย้อนรอยไปถึงเหมือนแบบพวก Land Cruiser ยุคเก่า นะครับแล้วก็แต่ว่ามาปรับปรุงนะแต่นี่คือรถที่เป็นรถใหม่ เหมือนเป็นรถที่ออกมาเพื่อเน้นเป็นแฟชั่นแล้วก็เป็น activity อะไรพวกนี้มากกว่านะครับคือพูดง่ายคือทำมาเพื่อให้แต่งนั่นเองแหละนะแล้วก็ราคาไม่แพง อย่างตัวนี้นะครับ ตัว 2.4 ดีเซลเกียร์ออโต้นะ ราคาเริ่มต้น 584,000 บาท นะฮะโอเคแต่ว่าคันนี้เนี่ยก็มีการตกแต่งมาแล้วนะครับมีใส่ล้อเลนโซ่อะไรพวกนี้คือเป็นรถที่ใส่ของสำหรับโชว์ มาแล้วนะแล้วก็พื้นฐานเนี่ยจะเป็นพื้นฐานเดียวกับรีโวช่วงสั้นนะครับก็ถูกใจบ้านเราเลยนะครับกระบะช่วงสั้นบ้านเราชอบอยู่แล้วนะครับชอบมาแต่งกันพูดง่ายคือรถคันนี้ซื้อมาเพื่อให้แต่งแหละ จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์แบบสไตล์แคมป์สไตล์ออฟโรด นะครับเดี๋ยวดูภายในดีกว่า แต่ผมชอบดีไซน์นะประตูดูไม่น่าเบื่อเนี่ยเขามีดีไซน์ของเขาอาจจะดูเหลี่ยมๆแต่ว่าก็มีความทันสมัยอยู่ ไอ้พวกแบบ พวก trim สีส้มๆเนี่ยจะเป็นของเป็น accessory ที่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับดูข้างในแต่ผมชอบว่ะ ที่ชอบอะไรรู้ป่ะหนังไวนิลดิบๆทุกอย่างดิบหมด คือดูแล้วมันแบบถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย คนก็จะไม่ชอบเขาบอกบอกตรงดูแล้วแบบ รุ่นถูกอ่ะ แต่ว่าพอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าคุณอยากจะได้ที่ต้องการเนี่ย สามารถไปหุ้ม หรือเปลี่ยนเบาะใหม่เป็นเบาะแต่งอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ตามชอบใจ แล้วก็ข้อดีอ่ะคือรถพวกนี้ถ้าเกิดไปเป็นรถลุยเนี่ยอย่างเงี้ย พวกเนี้ย คือลุยแล้วมันไม่ทำให้มันไม่เลอะไงถ้ามันเป็นพรมเป็นอะไรพวกเนี้ย เวลาโดนน้ำหรือโดนโคลนอะไรพวกนี้โอ้โหทำความสะอาดโคตรยากแล้วมีกลิ่น โลโก้โตโยต้ายุคเก่านะครับเหมือนแลน ถอดอารมณ์แลนด์ครุยเซอร์เลยว่างั้นเถอะ เป็นรถที่เรียกว่าเป็นแบบมาเปื่อยๆดิบๆจริงๆนะครับ ดูแล้วมันได้อารมณ์เรโทรนะครับคนที่ซื้อรถพวกนี้เอาจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ซื้อไปแต่ง นะครับ โอเคด้านหลังเนี่ย ตัวนี้จะเป็นกระบะที่เขาเรียกว่า flat deck flat deck คืออะไร flat deck ก็คือกระบะเรียบบางคนก็เรียกกระบะลอย นะครับเนี่ย จะไม่มีซุ้มล้อขึ้นมา ก็เรียกว่าเป็นรถกระบะที่เป็นสไตล์โคตรเรโทรเลยนะเนี่ยมีหูเกี่ยว แบบนี้แล้วก็ที่ล็อกกระบะเนี่ยถ้าเป็นรถสมัยใหม่ก็เป็นอย่างนี้ตอนนี้ก็เป็นแบบล็อกแบบเก่านะครับง่ายๆคือถอดแบบรถยุค 70 มาเลยแหละ ประมาณแบบ Hilux RN 20อะไรประมาณนั้นเหลี่ยมๆนะครับก็เป็นรถที่มีสไตล์ว่างั้นนะครับคนที่ซื้อไปเนี่ยก็อย่างที่บอกก็พวกเรานี่แหละซื้อไปแต่งแล้วก็ดูขับแล้วมันเท่ๆไม่เหมือนใคร ประมาณนั้นนะครับก็ลองดูราคาไม่แพงด้วยขายกระจุยแน่นอนครับผม ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานีเติมไฮโดรเจนนะครับที่สนามช้างนะครับ
ใช่ ใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็เนี่ยครับนี่คือถังไฮโดรเจนที่ทาง RCP เขาเอามานะครับ ก็คือไฮโดรเจนของ CP นะครับเขาเอามาจาก มูลของไก่นะครับมูลของไก่มาหมักเป็นแก๊สชีวภาพก่อน
อ่า
แล้วก็เอามา reform ใหม่เอามา reform ใหม่ให้มันกลายเป็นไฮโดรเจนแล้วอัดลงไปในถัง ส่วนการเติมเนี่ยมันคือมันการเติมไฮโดรเจนอ่ะมันต้องมี pressure ที่สูงถูกไหมเขาจะมีเครื่องอัดอากาศอยู่ทำให้อากาศแห้ง แล้วก็ค่อยอัดเติมเข้ามาผ่านไอตัวสีฟ้าไอถังสีฟ้าๆนั่นแหละ
อ่าฮะ
แล้วก็ไหลเข้ามาที่ตัวแท้งตัว mobile ตรงนี้ เพื่อจะเติมในรถ
อันนี้คือ ถังเก็บ
ใช่อันนี้คือถังเก็บซึ่งใหญ่มาก
นี่มีรถเทรลเลอร์3คัน
ถูก
แล้วก็นู้นก็คือปั๊ม
นะ ได้ตัวปั๊มตัวอัดอากาศเพื่อแปลงค่า pressure ต่างๆให้มันพอดีกับการที่ไปเติมที่รถนะ
เพราะว่าเห็นว่าต้องทำให้อุณหภูมิมันลบถึง253องศา
ได้
ซึ่งก็ไม่ใช่ปั๊มปกติที่ทำได้
ถูกต้องเขาจะมีตัวนั้นอยู่นะฮะนะมาช่วย
แต่ว่ามาเติมอันนี้ก็คือของ
มาเติมในนี้คือตัว mobile ที่เอามาใช้ในการเติมรถ
แต่เราก็อยากรู้นะว่าค่าใช้จ่ายในการเติมไฮโดรเจนสมมติว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
<laughs>
นะครับแล้วก็เติมปุ๊บอัตราสิ้นเปลืองเป็นไงถ้าเทียบกับน้ำมัน
เท่าไหร่
อันนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาตอบ
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปรอถามเจ้าหน้าที่กันอีกทีหนึ่ง
ก็ส่วนของการเติมไฮโดรเจนนะครับ ก็หลักการแล้วก็คือว่าจากด้านนี้นะครับ ก็คือจะมีไฮโดรเจนที่อยู่ในถังไฮโดรเจนของเราทั้งหมดตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นไฮโดรเจนที่มาจากทั้งของทาง ไฮโดรเจนที่เราร่วมมือกับทาง CJPT Toyota กับ CP สร้างไฮโดรเจนขึ้นมานะครับก็อีกส่วนหนึ่งที่มาจากไฮโดรเจนของ BIG ระยอง ซึ่งไฮโดรเจนของเราตัวนี้ครับ มันก็จะเข้าไปในตัวสถานี Mobile Hydrogen Station แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจากการเพิ่มแรงดันที่ จาก 175 บาร์ไปสู่ 700 บาร์ได้ ก็จะใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือเป็นตัว เครื่องอัดแรงดัน ซึ่งเราก็จะมีทั้งไฮโดรเจนและ เครื่องอัดแรงดัน ทั้งคู่นี้เข้าไปที่ตัว Mobile Hydrogen Station เพื่อเพิ่มแรงดันไปถึง 700 บาร์ก่อนที่จะเติมไปในรถครับไฮโดรเจนของเราครั้งนี้เนี่ยจะเป็นไฮโดรเจนที่บรรจุด้วยแก๊สนะครับฉะนั้นอุณหภูมิของแก๊สเนี่ยจะเป็นอุณหภูมิที่เป็นอุณหภูมิรอบข้าง นะครับ ก็อุณหภูมิของเราตอนนี้ประมาณ 30-40 องศา ก็คือแค่ 40 องศาครับ แต่ว่าในการเติมเข้าไปเนี่ยเพื่อที่ในการเพิ่มแรงดัน ถังที่รับแรงดันในรถเนี่ยอุณหภูมิจะสูง ฉะนั้นเขาจะลดอุณหภูมิลงที่ประมาณลบ 40 องศา แต่ถ้าเกิดว่าอีกที่คำถามที่ว่าลบ 250 องศาเนี่ยก็คือในกรณีที่ไฮโดรเจนเป็นในรูปแบบของของเหลว ซึ่งของนี้ของเราเนี่ยเป็นแก๊สครับ ฉะนั้นอุณหภูมิการเก็บเนี่ยจะอยู่ที่อุณหภูมิทั่วไป อุณหภูมิรอบข้างก็คือประมาณไม่เกิน 40 องศาครับผม เนื่องจากไฮโดรเจนเนี่ยเป็นแก๊สที่เบาเบามากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่ถ้าเกิดมันมีการรั่วไหล มันก็จะไหลขึ้นสู่ที่สูงนะครับ ยังไงก็ตามมันจะไม่ระเบิด ถ้าเกิดว่ามันต้องมีการสะสมปริมาณมาก และต้องมีการจุดประกายไฟ ฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีการสะสมปริมาณมาก เนื่องจากส่วนหนึ่งก็คือว่าเป็นการที่เบา และมันมีการรั่วขึ้น มันก็จะไหลขึ้นไปอย่างรวดเร็ว อีกส่วนหนึ่งที่เป็นฟังก์ชันของรถยนต์ก็คือ มันจะมีการตรวจจับว่ามีไฮโดรเจนรั่วไหลออกมาหรือไม่ เมื่อมันรั่วไหลออกมาในปริมาณมาก มันจะจับได้ก่อนว่ามากก่อนที่มันจะเกิดอันตราย มันก็จะสามารถเตือนเราและ ดับเครื่องก่อนที่จะถึงช่วงที่อันตรายได้ ในส่วนของไฮโดรเจนที่เราเตรียมมาในครั้งนี้ครับ ก็คือว่าอย่างที่เห็นอยู่ก็คือจะมีถังใหญ่นะครับ ที่เป็นตัวหางใหญ่ตรงนี้เนี่ยก็คือ 350 กิโลกรัม เรา 350 กิโลกรัมเนี้ยมาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวเล็กที่อยู่ด้านขวานะครับ เป็น 250 กิโลกรัมจะมีอยู่อีกหนึ่งตัวครับผม ที่เราเอาเข้ามาในครั้งนี้เนี่ยประมาณ 2,000 กิโลกรัมไฮโดรเจน ซึ่งจะใช้ไม่ได้ใช้ทั้งหมด แต่เนื่องจากว่าการที่จะรักษาแรงดันให้มีปริมาณสูง เพื่อเติมรถให้ได้ไวที่สุด ก็เลยมีการเอามาปริมาณมากเพื่อให้รักษาแรงดัน ให้เติมได้ไวขึ้นอันนี้ที่สำคัญก็คือเราไปรถแข่งก็คือว่าเราอยากเติมให้เร็ว แล้วก็ให้ไปได้ไว ฉะนั้นเนี่ยเราในส่วนของฟังก์ชันที่การเติมไฮโดรเจนเนี่ยเราเลยเตรียมเอาไว้ให้เยอะ เพราะว่าเราเติมไปมันก็แรงดันจะไม่ตก แล้วมันก็สามารถที่จะเติมได้ไวครับ
เติมเฉลี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 3 นาทีครับ
3 นาทีได้ไฮโดรเจนประมาณกี่ลิตร
ประมาณ 4 กิโลกรัมที่มาเติมแต่ละครั้งโดยเฉลี่ยครับ ตามแผนก็คือประมาณ 20 นาทีจะมาเติมหนึ่งครั้ง ก็คือว่าในวันนี้เนี่ยเราเอาถังแดงนี้มาทั้งหมด 3 แพ็ค เห็นที่ชุดตัวนี้เนี่ยเป็น 3 ชุดด้วยกันนะครับ ซึ่งรวมแล้วเนี่ยไฮโดรเจนที่เราใส่เข้าไปในการใช้ครั้งนี้ โดยรวมประมาณเท่ากับ 27 กิโลกรัม
ครับผม
ซึ่งตอนนี้เราเอามา 1 ชุดเนี่ยเพื่อให้เห็นภาพว่าเราได้ใส่เข้ามาในรูปแบบไหนครับ อ๋อในส่วนของไฮโดรเจนเนี่ยเรียกได้ว่า เป็นพลังงานสะอาดนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ใช้ได้สามารถสร้างได้จากทุกที่นะครับ ก็เรียกได้ว่าไฮโดรเจนของเราเนี้ยสามารถที่จะ สร้างได้จากทุกที่ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราได้เอาไฮโดรเจนเนี่ยมาสร้างมาจากมูลไก่ จากไบโอแก๊สที่มาจากมูลไก่ ซึ่งก็แม้จะในครั้งนี้จะเป็นปริมาณน้อย แต่ถ้าเกิดเราสามารถสร้างได้เพิ่มขึ้นในอนาคตมันก็เป็นพลังงานสะอาดที่หมุนเวียนเอามาใช้ต่อได้เรื่อยๆครับ
ครับทั้งหมดนะครับก็เป็นภาพรวมนะครับรายการ Toyota Gazoo Racing Motorsport 2023 นะครับผมเป็นไงบ้างครับก็แต่ละรุ่นนี่มีการขับเคี่ยวที่เร้าใจนะครับแม้แต่ว่าเป็นรถ One Make Race นะครับแต่ทุกคนเนี่ยก็ใส่เต็มไม่มียั้ง นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าปีหน้าเนี่ยจะมีเหตุอีเวนต์อะไรที่น่าสนใจนะครับก็ฝากติดตามนะครับในเพจ Toyota Gazoo Racing Motorsport นะครับก็จะมีอีเวนต์ที่น่าสนใจมากมายนะครับผมตอนนี้ก็รู้กันแล้วนะครับว่าใครได้ตำแหน่งอะไรกันบ้างแล้วนะฮะก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าเป็นการปั้นนักแข่งรุ่นใหม่นะครับเพื่อมาสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตในอนาคตครับฝากกดไลค์กดแชร์ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ